ต่อมาครับเรามาดูกันที่หัวข้อที่ 7 หรือว่า Man Hour กันบ้างนะครับ ก็คือการทำงานนั่นเอง นะ Man Hour นะครับพี่แม็กอาจจะบอกก่อนว่าหลังๆเนี่ยแทบจะ ไม่ค่อยออกแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันไม่ค่อยออกมาหลายปีเนี่ยแหละนะแล้วเมื่อก่อนมันเคยออกเนี่ยนะครับพี่แม็กก็ กลัวว่ามันอาจจะเอามาออกซ้ำได้ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาฝึกกันก่อน โอเคไหมครับ ที่จริงแล้วเนี่ยหลักการคิดนะครับ เวลาน้องเจอโจทย์ Man Hour เนี่ย นะ เทคนิคนะครับมันจะมีอยู่ 2 วิธี 1 ครับให้น้องเนี่ยเทียบสัดส่วน โอเคไหมใช้ sense เลยครับเทียบสัดส่วนใช้ sense เลยโอเคปะ กับวิธีที่ 2 ครับคือให้น้องเนี่ย ทำยังไงก็ได้นะครับ นะทำยังไงก็ได้ครับให้นะครับ ทำให้มันเป็น 1 คนโอเคไหมหรือว่า 1 วันนะครับหรือว่า 1 ชั่วโมง โอเคนะเดี๋ยวพี่แม็กนะครับจะทำให้ดูเลยว่า ทำให้เป็น 1 คน 1 วันหรือว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยหลักการคิดมันคือยังไง โอเคไหมครับ มาเริ่มกันที่ข้อ 24 ครับเขาบอกว่าคน 15 คนนะครับทำงานชิ้น 1 เสร็จได้ในเวลา 20 วันแล้วถ้าเหลือ 10 คนล่ะจะทำงานเสร็จกี่วันครับ น้องคิดง่ายๆนะ ถ้าเกิด 15 คนเนี่ย ทำงานชิ้น 1 นะครับเสร็จใช้เวลา 20 วัน พี่แม็กบอกแล้วนะครับ ให้น้องเนี่ยพยายามเปลี่ยนให้เป็น 1 คนถูกไหมดังนั้นถ้า 1 คนเนี่ยน้องคิดว่าเขาต้องใช้เวลาเนี่ยใช้วันเพิ่มขึ้นปะ ใช้เพิ่มขึ้นถูกไหมครับขนาด 15 คนเนี่ยยังต้องใช้ตั้ง 20 วันเลยถ้าเกิด 1 คนเนี่ยแน่นอนครับจำนวนวันต้องยิ่งเพิ่มขึ้นถูกไหม น้องก็จับ 15 เนี่ยไปคูณ 20 ได้เลยถูกไหมครับเป็นการเทียบสัดส่วนก็คือ 300 วันนั่นเอง โอเคนะครับดังนั้น 1 คนเนี่ยถ้าเกิดทำงานเนี่ยจะต้องใช้เวลาถึง 300 วัน ทีนี้ครับโจทย์เขาถามกี่คน โจทย์เขาถาม 10 คนถูกไหม ถ้า 1 คนครับต้องใช้ 300 วันแต่ถ้าเกิดน้องมี 10 คนมาช่วยครับน้องก็ใช้แค่ เอา 300 ไปส่วน 10 ก็คือ 30 วันได้เลยถูกไหมใช้การเทียบสัดส่วนนะครับ ไม่ต้อง ไปนั่งหาอะไรนู่นนี่ให้มันปวดหัว โอเคไหมอันนี้คือเป็น Man Hour แบบ basic ก่อนโอเคนะครับ ต่อมานะครับข้อที่ 25 ครับ ถ้าเกิดผู้ชาย 3 คนเนี่ยสร้างบ้านนะครับ หลังหนึ่งเนี่ยจะต้องใช้ 20 วันครับในขณะที่ ผู้หญิง 5 คนนะครับจะสร้างบ้านเสร็จหลังหนึ่งเนี่ยจะต้องใช้เวลาถึง 30 วัน ถามว่านะครับถ้าเกิดช่วยกันทั้งหมดครับ สร้างบ้านเนี่ยจะเสร็จกี่วันครับ ข้อนี้ทำยังไงครับ น้องดูนะ ถ้าช่วยกันทั้งหมดในที่นี้เขาหมายถึง เอาชายถูกไหมทั้ง3คนเนี่ยกับ ผู้หญิงนะครับ5คนมาช่วยกันถูกปะ สำหรับข้อนี้นะครับที่จริงเนี่ย น้องอาจจะใช้การเทียบสัดส่วนคิดเอาก็ได้ โอเคปะแต่ว่าโจทย์ความถนัดแพทย์ส่วนใหญ่นะครับมันค่อนข้างซับซ้อนถูกไหมส่วนใหญ่เนี่ยน้องไม่สามารถที่จะใช้การเทียบสัดส่วนเนี่ยแล้วแบบ มองแล้วตอบได้โอเคปะ เรามักจะใช้วิธีหนึ่งครับที่ ใช้บ่อยมากนั่นก็คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์โอเคไหมคือการทำให้เป็น1คน1วันหรือว่า1คน1ชั่วโมง อะไรอย่างนี้เป็นต้น โอเคไหมครับ หลักการคิดนะครับ อันดับหนึ่งเลยครับให้น้องกำหนดก่อนโอเคไหม อันนี้พี่แม็กขอเลื่อนนิดนึงนะครับ อันนี้คือที่เขาถามถูกปะ โอเค ก่อนอื่นครับพี่แม็กขอกำหนดก่อนว่า พี่แม็กให้ผู้ชายนะครับ1คน แล้วก็ทำงาน1วันเนี่ย ผู้ชาย1คนนะครับทำงาน1วัน ได้งานอยู่ที่ x หน่วย โอเคปะงานของน้องอาจจะมีเป็น100หน่วยเป็นกี่สิบหน่วยก็ได้โอเคไหมครับแต่พี่แม็กสมมุติว่า ผู้ชาย1คนทำงาน1วัน จะได้งานออกมาเนี่ยคือ x หน่วย ในขณะที่ผู้หญิงครับ1คนเหมือนกันโอเคไหมแล้วก็ทำงาน1วันครับ จะได้งาน y หน่วย ถูกไหมครับผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยทำงานแล้วเนี่ย อาจจะทำงานได้ ปริมาณแตกต่างกันถูกไหมบางงานผู้ชายอาจจะทำงานได้เยอะกว่าบางงานผู้หญิงอาจจะทำได้เยอะกว่าก็ได้นะครับดังนั้นน้องก็ต้องกำหนดเป็น คนละตัวแปร ถูกไหมครับอันดับหนึ่งให้น้องกำหนดอย่างนี้ก่อน นะ ต่อมาครับ อันที่สองครับ ให้น้องเนี่ยนะครับดูว่าโจทย์เนี่ยให้ข้อมูลอะไรน้องมาบ้าง โอเคไหมมาดูอันแรกก่อนนะครับคือชาย3คนเนี่ย สร้างบ้านเสร็จหลังหนึ่งเนี่ยจะต้องใช้เวลาถึง20วันถูกไหมดังนั้นพี่แม็กลอกลงมานะครับ คือชายกี่คน3คนถูกไหม เขาต้องทำงานกี่วันนะถึงจะเสร็จ ต้องทำงาน20วันถูกไหมถึงจะทำงานเสร็จนะครับ ดังนั้นชาย3คนทำงาน20วันเนี่ยคือกี่ x หน่วยครับ น้องรู้ครับว่า ชาย1คนทำงาน1วันได้ x หน่วยถูกไหมแล้วถ้าเกิดเป็นชาย3คนทำงาน20วันได้กี่ x หน่วยครับน้องก็จับ3อันนี้ไปคูณกับ20ได้เลยถูกไหม3คูณ20คือ 60x หน่วย โอเคไหมครับอันนี้คือประโยคแรก นะ ต่อมาครับประโยคหลังกันบ้างหญิง5คนครับสร้างบ้านเสร็จหลังหนึ่งเนี่ยใช้เวลา30วันถูกไหม ดังนั้นน้องก็ลอกลงมาครับ อันล่างคือหญิงกี่คนนะหญิง5คนถูกปะทำงานนะครับ ใช้เวลากี่วัน30วัน ดังนั้นอันนี้จะได้กี่ y หน่วยครับน้องก็จับ5ไปคูณ30เลยถูกไหมคือ150 y หน่วย โอเคไหมครับ ซึ่งทั้ง 60x นะครับแล้วก็ 150y หน่วยเนี่ยมันคืออะไรนะ2ตัวนี้มันคือ จำนวนงานทั้งหมด ถูกไหมครับที่น้องต้องทำให้เสร็จถูกไหม ถ้าเกิดเทียบเป็น x ก็คือ 60x ถูกไหมครับจำนวนงานทั้งหมดถ้าเป็น y ก็คือ 150y ดังนั้นครับพอพี่แม็กหาออกมาได้แล้วเนี่ยพี่แม็กจะจับไอ้เจ้า 60x กับ 150y เนี่ย จับมันมาเท่ากัน โอเคไหมครับ จับมันมาเท่ากันเพื่อหาอัตราส่วนระหว่าง x กับ y นั่นเอง โอเคไหมพี่แม็กก็จับเลยครับ 60x เนี่ยมันคือ 150y ถูกไหมเพราะมันคือจำนวนงานทั้งหมดถูกปะเอา30หารตลอดครับจะได้ว่า 2x เนี่ยมันคือ 5y นั่นเอง ถูกปะ แล้วพอน้องรู้อัตราส่วนระหว่าง x กับ y ได้แล้วนะครับ ให้น้องทำขั้นตอนที่3ต่อเลย โอเคไหมครับ ขั้นตอนที่3นะครับ ขั้นตอนที่3เนี่ยคือให้น้องดูครับว่าเขาถามอะไร โอเคไหมเขาถามชาย3คนกับหญิง5คนถูกไหมครับ ลอกมาเลยครับ ชาย3คนนะ รวมกับหญิง5คนถูกไหม อันนี้เราจะคิด1วันก่อน โอเคไหมครับ คิด1วันก่อน ชาย3คนทำงาน1วันได้กี่หน่วยครับ ได้ 3x หน่วย ถูกไหมในขณะที่หญิง5คนครับทำงาน1วันได้กี่หน่วย ได้ 5y หน่วยถูกไหมดังนั้นรวมกันก็เป็น 3x บวกกับ 5y หน่วยนั่นเอง โอเคไหมครับ แล้วทีนี้ครับจากที่น้องเนี่ยหาอัตราส่วนมาได้แล้วถูกไหมว่า 2x มันคือ 5y ถูกไหมครับพี่แม็กก็เปลี่ยน 5y ในที่นี้เป็น 2x ได้เลย นะก็จะกลายเป็น 3x นะครับ บวกกับ 5y อันนี้เราเปลี่ยนเป็น 2x ถูกไหม ก็คือ 5x นั่นเอง โอเคไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะได้แล้วครับว่า ถ้าเกิดผู้ชาย3คนนะรวมกับผู้หญิง5คนเนี่ยนะครับทำงาน1วัน จะได้งานออกมาคือ 5x หน่วยถูกไหม แล้วทีนี้ครับเราก็ไปดูที่จำนวนงานทั้งหมด นะ น้องรู้ว่าจำนวนงานทั้งหมดเนี่ยมันคือ 60x ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยเขาต้องทำงานกี่วันครับไอ้เจ้าชาย3คนกับหญิง5คนเนี่ยถ้า1วันเนี่ยเขาได้ 5x แต่เขาต้องการ 60x ถูกไหมดังนั้นต้องทำ12วันเก่งมากนะครับน้องก็จับ60ไป ส่วน5อย่างนี้ได้เลยถูกไหมจับ 60x ไปส่วน 5x ได้เลยนะครับก็คือ12วันนั่นเอง โอเคไหมครับ โจทย์แนวนี้เนี่ยพี่แม็กเชื่อครับว่าม.ปลายเนี่ยแทบจะไม่มีใครสอนแล้วถูกไหมเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเอาหัวข้อนี้เนี่ยไปใส่ในตรงบทไหนดีถูกไหมจะ cal ก็ไม่ใช่จะ log ก็ไม่ใช่จะเซตก็ไม่ใช่ ถูกไหมครับแต่ว่ามันออกในข้อสอบความถนัดแพทย์มาแล้วดังนั้นต้องฝึกให้แม่น โอเคนะครับ ต่อมานะครับข้อที่26ครับเขาบอกว่าคน2คนเนี่ยช่วยกันทำงานชนิดหนึ่งนะครับจะใช้เวลา6วันเสร็จ นะแต่ถ้าเกิดแยกกันทำงานครับคนหนึ่งเนี่ยจะทำงานเสร็จเนี่ยใช้เวลา14วันแล้วเขาถามว่าอีกคนเนี่ยจะใช้เวลาทำกี่วันถึงจะเสร็จ นะครับ วิธีการคิดข้อนี้นะครับน้องอาจจะเทียบสัดส่วนเอาก็ได้นะแต่พี่แม็กก็ขอทำแบบวิธีข้างบนละกันโอเคไหมครับ วิธีข้างบนครับอันดับ1ครับน้องดูก่อน คน2คนในที่นี้ครับพี่แม็กขอกำหนดให้เป็น A กับ B แล้วกัน โอเคไหมโดยที่ A กับ B เนี่ยทำงานได้ไม่เท่ากันถูกไหมครับจะมีคนหนึ่งที่ทำงานได้เร็วกว่าคนหนึ่งทำงานได้ช้ากว่า นะ ขั้นตอนที่1ครับ น้องกำหนดออกมาก่อนว่า A นะครับทำงาน1วันถูกไหม A ทำงาน1วัน ได้งาน x หน่วยนะครับ ได้งาน x หน่วย ในขณะที่ B ครับ ทำงาน1วัน ได้งาน y หน่วย โอเคไหมอันนี้คือขั้นตอนที่1ต่อมาครับขั้นตอนที่2ให้น้องดูว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขากำหนดอะไรมาบ้างถูกไหม อันดับแรกครับคือคน2คน A กับ B ถูกไหมช่วยกันทำงานชนิด1ใช้เวลา6วันเสร็จ น้องก็เอามาเขียนก่อนนะครับ คน2คนอันนี้คือ A กับ B ถูกไหม A รวมกับ B เนี่ยเขาทำงานกี่วันนะ ทำงาน6วันถูกไหมครับ แสดงว่าจะได้งานกี่หน่วย เอา A ก่อน A ทำงาน6วันได้เป็น 6x หน่วยถูกไหมในขณะที่ B ครับทำงาน6วันได้เป็น 6y หน่วยก็เอามาบวกกันเลยโอเคนะ ประโยคหลังครับเขาบอกว่าถ้าเกิดแยกกันทำงานบ้าง คนหนึ่งเนี่ยจะทำงานเสร็จใช้เวลา14วันพี่แม็กให้คนหนึ่งในที่นี้เป็น A แล้วกัน โอเคไหมก็คือ A เนี่ยทำงานเสร็จใช้เวลา14วันนะครับ ดังนั้น A คนเดียวนะครับจะต้องทำงาน14วันถูกไหมถึงจะเสร็จนะครับก็จะได้งานเท่าไหร่ได้งานอยู่ที่ 14x หน่วย ถูกไหมครับ ซึ่งทั้งอันบนกับอันล่างอันนี้มันคืออะไรนะ มันคือจำนวนงานทั้งหมด ถูกไหม คือจำนวนงานทั้งหมดนะครับที่ต้องทำให้เสร็จ นะ น้องก็สามารถจับ 6x บวก 6y กับ 14x เนี่ยจับมันมาเท่ากันได้เลยถูกไหมครับ น้องก็จะได้เป็นอะไร น้องก็จะได้เป็น 6x นะครับบวกกับ 6y คือ 14x ถูกปะ ย้ายข้างหน่อยจะได้เป็น 8x มีค่าเท่ากับ 6y นะครับ เอา2ตัดก็ได้เป็น 3y คือ 4x นั่นเอง น้องได้อันนี้น้องเก็บไว้ก่อนครับ นะ แล้วน้องก็มาเข้า step ที่3ครับ คือดูว่า คนออกข้อสอบเนี่ยเขาถามอะไร โอเคไหม เขาถามว่าอีกคนหนึ่งครับจะใช้เวลาทำงานกี่วันถึงจะเสร็จ แสดงว่าเขาถามของ B boy ถูกไหมถาม B boy 1คนนะครับ แต่น้องรู้นี่ว่า B boy เนี่ยทำงาน1วันเขาได้เท่าไหร่นะ เขาได้ y หน่วย ถูกไหมครับ น้องก็เอามาเขียนตรงนี้อีกรอบก็ได้นะครับว่า B boy เนี่ย B boy 1วันเนี่ยจะทำงานได้แค่ y หน่วยถูกไหม น้องก็ไปดูครับว่างานทั้งหมดเนี่ยมันคือกี่หน่วยนะ โดยให้เปลี่ยนในรูปเป็นเทอม y โอเคไหมพี่แม็กก็เปลี่ยนครับ 14x มันคือกี่ y นะ จากสมการดาวอันนี้นะครับ น้องจะได้ว่า x เดียวคืออะไร น้องจะได้ว่า x เดียวเนี่ยมันคือ เอา 4 ไปหารถูกไหมคือ3ส่วน 4y ถูกไหมครับ ดังนั้น 14x อันนี้ที่จริงแล้วมันก็คือเอา 14 ไปคูณกับ3ส่วน 4y ได้เลยถูกไหมถ้าเกิดน้องคิดเลขออกมานะครับ ก็จะเป็น 10.5y นั่นเอง ดังนั้นครับ ถ้าเกิด B boy นะทำงาน 1 วันได้ทั้งหมด y หน่วย แต่เขาต้องทำงานทั้งหมด 10.5y ถูกไหม ดังนั้นต้องทำงานกี่วันครับ ก็เอา 10.5y ไปหาร y อันนี้ได้เลยถูกไหม ก็จะได้เป็น 10.5 วันนั่นเอง 10 วันครึ่ง โอเคไหมครับ 10.5 วัน เรียบร้อย โอเคไหมครับ น้องหลายคนอาจจะบอกพี่แม็กว่า โอ้โห พี่แม็ก ถ้าเกิดในห้องสอบเนี่ยเราไปเทียบอย่างนี้เนี่ยนั่งเขียนอย่างเงี้ยมันจะเสียเวลาหรือเปล่า ที่จริงนะครับ ถ้าเกิดน้องฝึกบ่อยนะ ขั้นตอนที่1ครับ น้องไม่ต้องเขียนเลย ถูกไหม ขั้นตอนที่2ครับ ประโยคนี้น้องไม่ต้องเขียน น้องหาออกมาแค่ว่ามันคือกี่หน่วย แล้วน้องจับ2อันเนี้ยมาเท่ากัน โอเคปะ แล้วน้องก็หาออกมาต่อครับว่า x กับ y เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไง นะพอหาได้ปุ๊บน้องก็ไปดูที่ โจทย์ถามเลยครับ แค่นี้ก็ตอบออกมาแล้วนะ ฝึกทำบ่อยๆนะครับ โจทย์ Man Hour นะครับ พี่แม็กมีให้ฝึกในชุดนี้ค่อนข้างเยอะนะ ต่อมานะครับ ข้อที่ 27 ครับ ถ้าพี่แม็กสามารถพิมพ์เอกสารจำนวน 30 ฉบับนะครับ ในเวลา 10 นาที อันนี้คือของพี่แม็กนะครับ 30 ฉบับในเวลา 10 นาที ในขณะที่ต้นเนี่ยสามารถพิมพ์ได้เพียง 20 ฉบับนะครับ ในเวลา 10 นาที ถ้าแม็กและต้นนะครับ ช่วยกันพิมพ์เอกสารเป็นจำนวน 600 ฉบับ จะใช้เวลากี่นาทีครับ ข้อนี้ครับ เราใช้การเทียบสัดส่วนเนี่ยเร็วกว่า โอเคไหมไม่ต้องไปนั่งเขียนบัญญัติไตรยางศ์แบบข้อที่แล้วก่อนหน้านะครับ น้องดูนะ แม็กนะครับ ใช้เวลา 10 นาทีถูกไหม ในการจะพิมพ์เอกสารได้ทั้งหมด 30 ฉบับ ในขณะที่ต้นครับ ใช้เวลา 10 นาทีเท่ากันเลยนะ จะพิมพ์เอกสารได้ 20 ฉบับ ดังนั้นถ้าเกิดแม็กกับต้นนะครับ มาช่วยกัน โอเคไหมแม็กกับต้นมาช่วยกันเนี่ยใน 10 นาทีครับ จะพิมพ์เอกสารได้ทั้งหมด น้องก็จับ 30 กับ 20 มาบวกกันเลยสิ ถูกไหมคือ 50 ฉบับไง ถูกไหมครับ แต่สิ่งที่โจทย์เขาถามครับคือ 600 ฉบับ ถูกไหมถ้า 10 นาทีครับได้ 50 ฉบับ ดังนั้น 600 ฉบับต้องใช้กี่นาทีครับ เก่งมาก 120 นาที ถูกปะถ้าเกิดใครเทียบไม่ออกนะครับ เดี๋ยวพี่แม็กทำให้ดูเห็นไหมใครที่ยังมองไม่ออกนะ น้องก็ลองมองว่า 1 นาทีครับ มันคือ 5 ฉบับไง อันนี้คือ 2 คนช่วยกัน ถูกไหม ดังนั้นถ้าเกิดน้องต้องการให้จำนวนฉบับอันนี้เป็น 600 ถูกไหมครับ 5 คูณอะไรได้ 600 คูณ 120 ถูกไหม ดังนั้นไอ้เจ้า 1 นาทีอันนี้ก็ต้องคูณ 120 ด้วยเช่นกันนะครับ เป็นการเทียบสัดส่วนเลยนะ ก็คือ 120 นาทีนั่นเอง คือคำตอบ โอเคนะครับ answer โอเค ให้โจทย์ก่อนครับ 30 วิต่อนะครับ ข้อ 28 นะครับ มีต้นไม้อยู่ 240 ต้นนะครับ คนงาน 6 คนเนี่ยช่วยกันปลูกจนเสร็จใช้เวลา 8 ชั่วโมงครับ และถ้าเกิดมีต้นไม้ 300 ต้น จะต้องใช้คนงานกี่คนครับ จึงสามารถที่จะปลูกต้นไม้ให้เสร็จภายในเวลา 6 ชั่วโมง ก่อนอื่นครับ น้องนึกก่อนว่าถ้าเกิดโจทย์ไม่ซับซ้อน เราสามารถเทียบสัดส่วนได้เนี่ย น้องใช้วิธีการเทียบได้เลยโอเคไหม แต่ถ้าเกิดน้องมองไม่ออกเนี่ย อันนี้น้องอาจจะต้องใช้วิธีเทียบเป็น 1 คน 1 ชั่วโมงแล้วโอเคไหมครับ อย่างข้อนี้พี่แม็กดูแล้ว เฮ้ย เราสามารถมองได้นี่ สามารถมองและเทียบสัดส่วนได้เลย ถูกปะ ดูนะครับ ทำยังไง คนงาน 6 คนนะครับ ช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับ จนเสร็จจะต้องใช้เวลา 8 ชั่วโมง ถูกไหม เขียนมาก่อนครับ มีคนอยู่ 6 คนนะ เขาจะต้องใช้เวลาอยู่ 8 ชั่วโมง ถูกไหม ถึงจะได้ต้นไม้ 240 ต้นนะครับ ทีนี้พี่แม็กถามหน่อยครับ แล้วถ้าเกิดคน 1 คนล่ะ จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ขนาด 6 คนยังต้องใช้ 8 ชั่วโมงเลยถูกไหมดังนั้นแค่คน 1 คนเนี่ยก็ต้องใช้ 48 ชั่วโมงไงเอา 6 ไปคูณ 8 ได้เลย ถูกไหมครับคน 1 คนจะต้องใช้เวลาตั้ง 48 ชั่วโมงในการที่จะปลูกต้นไม้จำนวนเท่าเดิมคือ 240 ต้น ถูกไหมแล้วทีนี้ครับ คน 1 คน ถ้าเกิดพี่แม็กลดเวลาเหลือแค่ 1 ชั่วโมงจะได้ต้นไม้กี่ต้น น้องก็จับ 48 อันนี้ไปหาร 240 ได้เลยถูกไหม ก็จะได้เป็น 240 นะครับ ส่วน 48 คิดเลขออกมาคือ 5 ต้นนั่นเอง ดังนั้น คน 1 คนใช้เวลา 1 ชั่วโมงจะได้ต้นไม้ 5 ต้นนะครับน้องเทียบออกมาเป็นสัดส่วนได้แล้วถูกปะ แต่สิ่งที่เขาถามเนี่ยคืออะไรครับคือเขาต้องการต้นไม้300ต้นถูกไหม แต่ถามว่ากี่คนครับ โดยให้เวลาเราอยู่ที่ 6 ชั่วโมง ดังนั้นน้องมาเปรียบเทียบที่ 6 ชั่วโมงก่อนนะครับ คน 1 คนครับ ถ้าเกิดเขาใช้เวลา 6 ชั่วโมงเนี่ย พี่แม็กถามหน่อยว่าจะได้ต้นไม้กี่ต้น ถ้า 1 ชั่วโมงได้ 5 ต้นถูกไหม6 ชั่วโมงก็ต้องเพิ่มขึ้นถูกปะครับเอา 6 ไปคูณ 5 เลยคือ 30 ต้นนั่นเอง คน 1 คนใช้เวลา 6 ชั่วโมงครับได้ 30 ต้นแต่เขาต้องการ 300 ต้นถูกไหมแสดงว่าต้องมีกี่คน เก่งมากก็ต้องมี 10 คนไง ถูกไหมครับ คน 10 คนใช้เวลา 6 ชั่วโมงนะครับ ก็จะให้ต้นไม้คือเอา 30 ไปคูณ 10 ได้เลยถูกไหมก็คือ 300 ต้นตามที่โจทย์เขาต้องการ โอเคนะครับก็ตอบ 10 คน นะข้อนี้ใช้การเทียบสัดส่วนอย่างเงี้ยครับง่ายกว่า โอเคนะครับ ต่อมานะครับข้อ 29 ครับ ชาย 2 คนกับหญิง 5 คนครับทำงาน 1 เสร็จในเวลา 4 วันถ้าชาย 3 คนกับหญิง 4 คนครับช่วยกันทำงานนั้นเนี่ยจะเสร็จใน 3 วันครับแต่เขาถามว่าถ้าชาย 1 คนทำงานชิ้นเดียวกันเนี่ยจะเสร็จกี่วัน ข้อนี้ครับถ้าเกิดน้องจะเทียบสัดส่วนเนี่ยพี่แม็กว่ามันทำไม มันเทียบยากถูกไหมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเทียบยากเนี่ยเราไปเข้า 3 ขั้นตอนเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับทำเหมือนเดิมนะ ชาย 1 คนนะครับ ชาย 1 คนทำงาน 1 วันก่อนใช่ไหมได้เป็น x หน่วยนะครับ ในขณะที่ผู้หญิงนะครับ ผู้หญิง 1 คนทำงาน 1 วันเราจะให้เป็น y หน่วยถูกไหม พี่แม็กบอกแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เนี่ย ถ้าเกิดเราคล่องแล้วเนี่ยเราจะไม่เขียนมันแล้วโอเคปะ ต่อมาครับขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 2 คือให้น้องดูว่าโจทย์เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างถูกไหม น้องก็ไฮไลท์ไว้เลยนะครับ ชาย 2 คนกับหญิง 5 คนทำงาน 1 เสร็จใช้เวลา 4 วันถูกไหม ดังนั้นชาย 2 นะครับ บวกกับผู้หญิง 5 คนถูกไหมอันนี้คือทำงาน 4 วันนะครับ จะได้งานกี่หน่วยครับ อ่ะน้องดูที่ผู้ชายก่อน ถ้าผู้ชาย2คนนะครับทำงาน4วันจะได้ เอา2ไปคูณ4เลยคือ 8x ถูกไหม ในขณะที่ผู้หญิงครับผู้หญิง5คนทำงาน4วันได้เป็นเท่าไหร่ก็เอา5ไปคูณกับ4เลยคือ 20y โอเคไหมครับ ในขณะที่อะไรครับในขณะที่ชาย3คนกับหญิง4คนเนี่ยช่วยกันทำงานนั้นจะเสร็จใน3วัน น้องก็มาลอกเลยนะครับ ก็จะได้ว่าชาย3ถูกไหม บวกกับผู้หญิง4คนนะครับ อันนี้คือทำงาน3วันถูกปะ จะได้งานกี่หน่วยครับ เอาผู้ชายก่อนนะครับ ชาย3คนทำงาน3วันก็คือเอา3คูณ3ได้เลยถูกไหมเป็น 9x นะครับ ในขณะที่ผู้หญิง4คนทำงาน3วันก็จะต้องเป็น4คูณ3คือ 12y โอเคไหม ซึ่งทั้งอันนี้ครับอันบนอันล่างอันนี้มันคือ จำนวนงานทั้งหมดถูกปะ น้องก็จับมันมาเท่ากันได้เลยนะครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ จะได้เป็น 8x บวก 20y ถูกไหมมีค่าเท่ากับ 9x บวกกับ 12y น้องจะได้ว่า x ของน้องคือ 8y โอเคไหมครับทีนี้ต่อมาครับ step 3ครับอันสุดท้าย มาดูว่าโจทย์เนี่ยเขาถามอะไรโอเคไหมโจทย์เขาถามว่าถ้าชาย1คนทำงานชิ้นเดียวกันจะเสร็จกี่วันถูกไหม น้องก็ดูก่อนว่าเอ้า ถ้าชาย1คนทำงาน1วันเนี่ยมันคือ x หน่วยถูกปะ ดังนั้นหน้าที่น้องครับก็ต้องมาดูว่างานทั้งหมดเนี่ยมันคือกี่หน่วยโอเคไหมน้องรู้ครับว่า 8y เนี่ยเท่ากับ x ดังนั้น y เดียวก็คือ x ส่วน8ถูกไหมครับพี่แม็กก็เอา y เท่ากับ x ส่วน8เนี่ยนะเอาไปแทนในอันบนหรือว่าอันล่างก็ได้นะครับเพราะว่ามันคือจำนวนงานทั้งหมดเหมือนกันถูกไหมพี่แม็กเลือกไปแทนในอันล่างแล้วกัน โอเคไหมครับเลือกไปแทนในอันล่างก็จะได้เป็น 9x ลอกไปก่อนนะครับ บวกกับ 12y แล้วก็เปลี่ยน y เป็น x ส่วน8ถูกไหมเอา4ตัดครับ ได้เป็น4 2 8 4 3 12นะคิดออกมาก็คือ 10.5x ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจำนวนงานทั้งหมดมันคือ 10.5x ใช่ไหมแต่ว่าผู้ชาย1คนทำงานได้ x หน่วยต่อวันดังนั้นเขาต้องใช้กี่วันครับก็ใช้ 10.5 วันไง ถูกไหมเอาไปหารกันง่ายๆเลยโอเคไหมครับใช้10วันครึ่ง โอเคนะ น้องสังเกตดูนะครับ เห็นที่พี่แม็กไฮไลท์สีเหลืองปะ 8x บวก 20y เนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยน้องสามารถมองแล้วก็เขียนออกมาได้เลยนะโดยการเอาอะไรโดยการเอา4อันเนี้ยนะครับไปคูณกับ2คือของผู้ชายถูกไหมคือ 8x บวกกับ4คูณ5คือของผู้หญิงเป็น 20y ถูกไหมครับในขณะที่สีฟ้าครับ 9x บวก 12y อันเนี้ยน้องสามารถมองแล้วออกมาได้เหมือนกันถูกไหมคือให้น้องเอา3เนี่ยนะครับจำนวนวันไปคูณกับจำนวนผู้ชายก่อนได้เป็น9ถูกปะผู้ชายเราจะให้เป็น 9x นะในขณะที่ผู้หญิงครับเป็น3 4 12คือ 12y ได้เลยโอเคไหมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้องเจอโจทย์นะครับแล้วน้องฝึกมาบ่อยเนี่ย น้องอ่านโจทย์ปุ๊บ น้องจะได้2สมการอันนี้ออกมาเลยครับแล้วน้องก็จับมันมาเท่ากันเพื่อหา อัตราส่วนถูกไหมพอน้องหาอัตราส่วนได้ครับน้องเข้า step 3จบเลยครับแป๊บเดียวเองเห็นไหม